ก็เราเป็นผู้นำการอ่านออนไลน์แบบครบวงจรนะครับ โดยที่เรานำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ดีเยี่ยม แล้วก็ถูกใจนักอ่าน partner นักเขียนสำนักพิมพ์นะครับ โดยผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะประกอบด้วยหลาย ๆ ส่วน อาทิเช่น เมพ ที่เป็น Marketplace e-book อันดับหนึ่งของไทย รวมถึงชุมชนนักอ่านนักเขียน Read Alike นะครับ รวมถึงส่วนอื่น ๆ ที่ช่วยในการอ่าน ไม่ว่าจะเป็นการจัดจำหน่าย e-reader หรือธุรกิจ Hibrary ซึ่งเป็นธุรกิจ e-book สำหรับองค์กรนะครับ เป็นห้องสมุดสำหรับองค์กร
ผมกับชัยก็เรียนเรียนจบมาจากที่เดียวกันนะครับ แล้วเราตอนนั้นเราก็มีความสนใจใน การทำสำนักพิมพ์นะครับ แต่ว่าเนื่องจากเราจบ Engineer มาโอเคเราก็เปิดบริษัท software house ควบคู่ไปกับการทำสำนักพิมพ์แต่จริงๆงานหลักมันคงเป็น software house ที่เลี้ยงชีพสำนักพิมพ์มันก็ทำเอาใจรักนะทำหนังสือนิยายไซไฟซึ่งก็ไม่ใช่แนวตลาด แต่ว่าแค่อยากทำนะครับ ออพอเราได้ไปทำสำนักพิมพ์เนี่ยโอเคเราก็เห็น pain point ต่างๆของสำนักพิมพ์เล็กๆที่ต้องเจอนะครับไม่ว่า จะเป็นการต้องสต็อกหนังสือไม่มีที่เก็บการที่ส่งไปขายผ่านสายส่งซึ่งมีมีอยู่ แล้วพอส่งไปปุ๊บถ้าขายไม่ดีไม่ใช่หนังสือตลาดมันก็จะโดนหันสันหันสันได้เดือนสองเดือนก็โดนตีคืนกลับมาไม่มีที่ตั้งเก็บเหมือนเดิม ซึ่งแล้วก็เรื่องการต้องไปรับเช็ควางบิลเรื่องโน้นเรื่องนี้ซึ่งเป็นปัญหาของของสำนักพิมพ์เล็กๆแต่ว่าตอนนั้นเราก็ยังทำอะไรไม่ได้แล้วก็เก็บไว้ในใจนะครับจนระหว่างนั้นเราก็มีการทำซอฟต์แวร์ที่แก้ปัญหาของพวกสำนักพิมพ์อย่างเช่นซอฟต์แวร์พิสูจน์อักษรซอฟต์แวร์จัดหน้ากระดาษภาษาไทยซอฟต์แวร์ช่วยแก้ภาษาปัญหาภาษาไทย จนพอมาในช่วงปีประมาณสองห้าห้าสี่ซึ่ง มีอุปกรณ์ iPad เกิดขึ้นมาเป็นครั้งแรกโอเคเราก็เริ่มรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละที่มันจะ มาช่วยแก้ปัญหา pain point ที่เราเคยเจอในอดีต เราก็เลย เเริ่มทำตัว e-book ขึ้นมานะครับซึ่งตอนที่ออกมาครั้งแรกตอนนั้นก็มีรับน้องโดย เครือใหญ่ต่างๆนะครับ ร้านหนังสือหรือสตาร์ทอัพรายใหญ่ตอนนั้นเขาก็มากันหมดแล้วเราทำออกมาทีหลัง แต่ว่า เราทำมาแล้ว The show must go on เราก็ต้องเดินต่อไปนะครับเราเราก็พยายามหาจุดแตกต่างจนเจอ
คือของเราเนี่ยเราจะ เป็นแพลตฟอร์มการอ่านออนไลน์นะ ก็คือโอเคคนจะมาอ่านออนไลน์เนี่ยมันก็เป็นการอ่านรูปแบบใหม่ๆนะซึ่งเขาไม่เคยอ่านสมัยก่อนสมัยก่อนเขาอ่านบนกระดาษ พอมาอ่านบนออนไลน์เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันหรือระบบต่างๆเนี่ยมันต้องมีความเสถียร ให้ความเชื่อถือได้จนเขาใช้ได้อย่างสะดวกนะ แล้วก็มันก็ต้องใช้งานง่ายใช่ไหมหนังสือเนี่ยคนนึงอ่านเนี่ยพลิกๆก็อ่านได้ละแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันเนี่ยมันต้องมีการโหลดล็อก ล็อกอินสมัครสมาชิกอะไรต่างๆเนี่ย ดังนั้นมันต้องสะดวกแล้วก็ง่าย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแพลตฟอร์มที่สะดวกเนี่ยแอปพลิเคชันที่ใช้งานได้ง่ายเนี่ยมันจะไม่มีประโยชน์ ถ้าไม่มีอะไรจะให้อ่าน ซึ่ง MEB เนี่ยก็ตอบโจทย์ตรงนี้อย่างชัดเจนครับเพราะ MEB เนี่ยมีผลงานที่มาเผยแพร่ในระบบเราเนี่ยเป็นหลักหลายแสนเล่ม เรามีผู้สมัครใช้บริการในระบบของเราเนี่ยกว่า แปด ล้านรายนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกวัน
ถ้าเทียบจาก ตัวสถิติจาก กรมการค้าภายในนะครับถ้าดูยอดขายของคู่แข่งที่ที่ทำธุรกิจคล้ายๆกันเราเอามารวมกันตัวนี้เนี่ยก็ของเราจะมี market share อยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดครับ
ก็เราเราเห็นอนาคตในธุรกิจการอ่านออนไลน์รวมถึง อีบุ๊กเนี่ยที่สดใสมากนะครับ คือต้องเรียนว่า พฤติกรรมการอ่านออนไลน์เนี่ยมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่แฟชั่น มันเป็นเทรนด์มันเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อนาคตเนี่ยคนเราจะอ่านผ่านอุปกรณ์ผ่านออนไลน์เนี่ย เป็นกระแสหลัก นะครับไม่ต่างกับการที่สมัยก่อนเนี่ยเราใช้กล้องฟิล์มนะ แล้ววันนี้เราก็ใช้กล้องดิจิทัลที่อยู่บนโทรศัพท์มือถือกันเป็นหลัก ภาพเนี่ยมันชัดเจนมากซึ่งมาดูจากส่วนแบ่งการตลาดของธุรกิจ อีบุ๊กเนี่ยเมื่อเทียบกับหนังสือเล่มกระดาษเนี่ย ก็ยังมองว่าในเมืองไทยเนี่ย ยังมีพื้นที่ให้เติบโตอีกค่อนข้างมากนะถ้าเทียบกันในต่างประเทศซึ่งส่วนนี้เนี่ย การอ่านออนไลน์เนี่ยได้รับความนิยมเป็นกระแสหลักละ เราก็ไม่ใช่รายแรกที่ลงมาในตลาด ทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป วันแรกๆผลงานในร้านของเราเนี่ยมันก็มีไม่กี่แค่ไม่กี่เรื่อง นะแต่เราก็เพียรพยายามที่จะได้คุยกับเจ้าของผลงาน สำนักพิมพ์นักเขียนต่างๆเนี่ยชักชวนเอาผลงานมาลงกับเรา ทั้งในมิติของนักอ่านเนี่ย เราเราให้ความสำคัญกับนักอ่านนะว่านักอ่านเนี่ยเขาคง อีบุ๊กนั้นเป็นสิ่งใหม่สำหรับเขาการที่จะช่วยค่อยๆช่วยสอนช่วยอธิบายช่วยแก้ปัญหาการใช้งานที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเรียกว่าเราเนี่ยพยายามทำพื้นฐานเราให้ดีคือระบบที่เสถียรมีหนังสือให้อ่าน แล้วก็สามารถใช้งานได้ง่ายรวมถึง ในยุคหนึ่งเนี่ยการจ่ายเงินออนไลน์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดูแบบแปลกใหม่สำหรับนักอ่านนะการจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิตเนี่ยก็มีความกังวลเสมอว่าจะโดนแฮ็กโดนอะไรหรือเปล่า MEB เนี่ยเราก็จัดหาช่องทางการชำระเงินที่หลากหลาย เราเราเป็นระบบที่รองรับการจ่ายเงินค่าอีบุ๊กได้ด้วยเงินสดได้ ไปจ่ายเงินที่ร้านสะดวกซื้อก็ได้ จะจ่ายเงินผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารก็ได้ หรือจะโอนเงินผ่านพร้อมเพย์ก็ยังได้ สิ่งเหล่านี้มันเป็นปัจจัยเล็กๆน้อยๆนะครับที่ประกอบทำให้ลูกค้าเนี่ยประทับใจ เราก็เลือกเราเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งสำหรับการอ่านออนไลน์ สัดส่วนของยอดคนอ่านการอ่านอีบุ๊กเนี่ย นะครับ ถ้าพูดในมิติของยอดขายเนี่ยน่าจะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของธุรกิจหนังสือนะที่เป็นเล่ม ซึ่งตรงนี้เป็นแนวโน้มที่เห็นว่าถ้าไล่มาดูจากอดีตเนี่ยตัวเลขนี้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างรวดเร็วนะ และในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าก็ยังมากกว่านี้ได้อีก
ตอนนี้เนี่ยในข้อมูลจาก Statista นะครับ ตัวนี้เมืองไทยเขาบอกมี penetration rate คืออัตราคนที่อ่าน e-publishing เทียบกับประชากรอยู่ที่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตัวเลขของต่างประเทศอย่างอเมริกาญี่ปุ่นหรืออะไรมันพวกนี้จะขึ้นหลัก ยี่สิบ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์จนไปถึงเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว หมายความว่าเอ้ยจริงๆแล้วเมื่อ สิบ ปีก่อนประเทศพวกนี้มันก็ตัวเลขมันไม่ได้มากกว่าไทยเท่าไหร่ หมายความว่าใน สิบ ปีประเทศไทยมันก็น่าจะโตไปได้ใกล้เคียงกับประเทศพวกนี้เหมือนกันนะครับ
ข้อเท็จจริงคือทุกวันเนี่ยเราใช้อุปกรณ์เนี่ย เราไปอย่าไปนิยามหนังสือว่าจะเป็นหนังสือเป็นเล่มๆนะ ผมมั่นใจว่าคนไทยอ่านเกินวันละแปดบรรทัด แค่เราถ่าย Facebook ฟีดทีนึงเราก็นั่งอ่านข่าวสารต่างๆ เรื่องราวที่เกิดขึ้นรวมถึงดราม่าอื่นๆเนี่ย มันก็เกินแปดบรรทัดไปละ คนไทยผมเชื่อว่าถ้าดูจากปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยถือว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะ ซึ่งหลักๆเนี่ยก็คือการเสพคอนเทนต์ออนไลน์ การอ่านออนไลน์ นะครับ หรือว่าการดูสื่อต่างๆดังนั้นคนไทยเนี่ยผมว่าอ่านเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ สาเหตุหลักเนี่ยที่เราจะเข้าตลาดทุนเนี่ยมันมันมันไม่ได้มันมันไม่ได้มีแค่สาเหตุเดียวนะมันประกอบด้วยปัจจัยหลายๆอย่างพร้อมๆกัน เรื่องการระดมทุนเป็นของพื้นฐานอันนั้นเราไม่ต้องพูดถึง นะครับส่วนปัจจัยอื่นๆเนี่ยต้องเรียนว่า เราเนี่ย เป็นผู้นำเกี่ยวกับแพลตฟอร์มออนไลน์ดิจิทัลนะครับการอ่านดิจิทัล มันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ณวันที่เราเข้ามาในตลาดเนี่ยทุกคนตั้งคำถามกับเราว่าเขาก็ชอบรูปแบบ อีบุ๊กนะ แต่ว่าสิ่งนี้มันจะอยู่คงทนเป็นสมบัติของเขาไปหรือเปล่านานๆ เราต้องให้ความเชื่อมั่นเขาครับ การที่บริษัทก้าวเข้ามาเป็นบริษัทมหาชน ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย บริษัทเหล่านี้จะต้องถูกตรวจสอบเคี่ยวกรำแล้วก็มีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวด เพื่อให้แน่ใจว่าบริษัทเหล่านี้จะดำเนินธุรกิจไปได้อย่างยั่งยืนและก็มั่นคง สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนไปหานักอ่านครับหรือผู้บริโภครวมถึง partner ของเราด้วย ว่าบริษัทที่เขากำลังร่วมงานอยู่เนี่ยกำลังซื้อคอนเทนต์อยู่เนี่ย จะอยู่กับเขาไปนานๆและเป็นเสาหลักสำคัญของวงการอันนั้นเป็นส่วนสำคัญ รวมถึงการที่เราจะขยายธุรกิจต่อไปในอนาคตเนี่ย เราไปติดต่อต่างประเทศ นะครับ ขยายธุรกิจต่างประเทศเนี่ยเราก็ต้องการไปอย่างมั่นคง partner หรือว่าคนภายนอกที่ร่วมงานกับเราเนี่ยก็จะอยากเราอยากให้เขาได้มีความเชื่อมั่นในเรา ซึ่งการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
พื้นฐานของพื้นฐานเลยนะครับในร้านหนังสือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมันต้องมีคอนเทนต์ ดังนั้นพื้นฐานข้อแรกก็คือเงินที่ได้มาส่วนหนึ่งก็จะนำไปเพิ่มปริมาณคอนเทนต์นะครับทั้งฝั่งคอนเทนต์เอ่อ fiction เรื่องแต่งก็คือพวกนิยายการ์ตูนหรือสื่อรูปแบบเว็บตูนหรืออะไรก็ตามแล้วก็ส่วนที่เป็น non-fiction ก็คือพวกเนื้อหาความรู้สาระการเงินโน่นนั่นนี่พวกนี้นะครับ พอมาอีกส่วนนึงก็คืออย่างที่ว่าเราต้องการจะออกสู่ตลาดโลกแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นการใช้เงินอีกส่วนหนึ่งเพื่อเอ่อจะนำพาซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเราจะไปสร้างแพลตฟอร์ม ออกไปไปไปสู่ตลาดโลก
คือต้องเรียนว่าทุกวันเนี่ย เราเราพัฒนารูปแบบการอ่านนะครับหรือฟีเจอร์ต่างๆในแพลตฟอร์มของเราเนี่ยอย่างต่อเนื่อง แล้วพอเราไปสังเกตต่างประเทศเนี่ย รู้สึกว่ารูปแบบของเราเนี่ยมันล้ำหน้าต่างประเทศไปค่อนข้างเยอะนะถือว่า advance มาก เออดังนั้นเราเห็นเล็งเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันมีโอกาสอย่างสูงเลยนะที่ถ้าเรานำสิ่งเหล่านี้ออกจากไป ที่จากประเทศไทยเนี่ยนำไปนำเสนอต่อชาวโลกเนี่ยจะได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือ ประเทศไทยเนี่ย เรามีส่วนผลงานดีๆที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์สำคัญอยู่มากและรอการปลุกนะ เพื่อจะพาออกไประดับโลก ผมคิดว่าภายในสามปีข้างหน้านะ ภาพตัวนี้จะเด่นชัดขึ้นนะครับแล้วทุกท่านจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ของสิ่งเหล่านั้นมากขึ้นเรื่อยๆ
คือขอเสริมคำว่าระดับโลกคือก็คือเริ่มต้นเนี่ยเราคงบอกว่าเราไม่แบบเฮ้ยคาดหวังว่าเราจะต้องใหญ่กว่า Amazon หรืออะไรเราที่ผ่านมาเราเราเราอยู่อย่างเริ่มแบบ ผมเรียกว่าเป็นผู้ท้าชิงเนี่ยเออขึ้นสังเวียนในฐานะผู้ท้าชิงเสมอเราเราเริ่มตั้งเป้าจากเป้าเล็กๆก่อนตรงนี้ที่เราจะไประดับโลกโอเคเราก็เริ่มตั้งเป้ามาแล้วก็เริ่มเล็งสองอย่างก็คือส่วนประเทศที่เป็น non English กับส่วนประเทศเป็นใช้ภาษาอังกฤษอ่า ส่วนใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยเนื่องจากเอ่อ market share เอ่อ market size มันใหญ่มาก เรากินแชร์เล็กๆน้อยๆมามันก็ได้มาสมควรเรามองว่าโอเคมันมี niche กลุ่มที่ soft power ไทยมันเข้มแข็งเนี่ยมันน่าจะไปกินมาได้ แต่ฝั่งประเทศที่เป็น non English เองมันก็ไม่ได้มีเจ้าตลาดที่เข้มแข็งขนาดนั้นเอ่อและประเทศที่ตลาดใหญ่พอมันก็มีอีกหลายประเทศเราก็มองว่าตรงนั้นเองก็เป็นโอกาสที่ที่เราจะเจาะเข้าไปโดยเราก็บอกว่าเหมือนเดิมนะครับเราก็เริ่มจากจุดที่เป็น niche ที่เรามองว่าเอ๊ะ จุดไหนที่ประเทศไหนโซนไหนมันไม่เข้มแข็ง เราก็คิดว่าจะกินเข้าไปได้โดยเริ่มต้นเราก็จะมองโซนเอเชียก่อนครับ
สำหรับเรื่องของผลประกอบการของบริษัท เมพ คอร์ปอเรชั่น เนี่ย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับก็ถือได้ว่าเรามีผลประกอบการและก็มีผลการดำเนินงานที่ดีมากๆนะครับตั้งแต่ตอนเราเริ่มก่อตั้งเลยนะฮะ ถ้าดูจากที่เรา เปิดเผยใน filing นะครับข้อมูลย้อนหลังเนี่ยจะเห็นได้ว่ารายได้หลักของเรานะครับก็จะเป็นรายได้จากยอดขายซึ่งตัวหลักเนี่ยก็จะเป็นการจำหน่ายวรรณกรรมออนไลน์นะครับหรือก็ตัว อีบุ๊กนะครับในหมวดหมู่ที่เป็นพวกนิยายนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่ ในด้านของพัฒนาการของผลการดำเนินงานของเรานะครับเรียกได้ว่าตัวยอดขายเนี่ยก็มีการเติบโตที่รวดเร็วนะครับย้อนหลังไปจนถึงปี หกสอง นะครับตอนนั้นยอดขายของเราเนี่ยอยู่ในระดับประมาณหกร้อยล้านบาทนะครับ จนถึงปี หกสี่ นะครับเราก็ปิดยอดขายได้ที่มากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะครับหรือว่าเพิ่มขึ้นเนี่ยในอัตราการเติบโตเฉลี่ยประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับ นอกจากนั้นเองเนี่ยในปี หกห้า นะครับ ยอดขาย เก้า เดือนแรกของเรานะครับก็ยังปิดได้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทนะครับก็เรียกได้ว่าแทบจะใกล้เคียงกับยอดขายทั้งปีในปี หกสี่ ด้วย ขณะเดียวกันนะครับเราเองไม่ได้ มุ่งเน้นเฉพาะการสร้างการเติบโตของรายได้ให้รวดเร็วเรายังมุ่งเน้นที่ตัวกำไรด้วยนะฮะจะเห็นได้ว่า กำไรของเรานะครับก็มีอัตราการเติบโตที่สูงด้วยเช่นกันเทียบเมื่อตอนปี หกสอง นะครับเรามีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสอง ล้านบาท ของปี หกสี่ นะครับเราสามารถปิดกำไรสุทธิได้เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อย สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทนะครับก็มีอัตราการเติบโตที่สูงและก็ยังรวดเร็วกว่ายอดขายด้วยเช่นกันถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับยอดขายเราย้อนหลัง สาม ปีนะครับก็เติบโตขึ้นมากกว่า สอง เท่าแต่กำไรเราเติบโตขึ้นมากกว่า สาม เท่าได้เลยครับ ต้นทุนโดยหลักของเรานะครับจะเป็นส่วนแบ่งรายได้ที่เราให้กับทางสำนักพิมพ์หรือว่าทางนักเขียนนะครับ จริงๆต้องเรียนว่าด้วยความที่ธุรกิจของ เมพ นะครับเราเป็นธุรกิจที่อยู่บนออนไลน์แพลตฟอร์มนะฮะอันนี้จะเป็นจุดเด่นข้อหนึ่งเลยนะครับว่าเราจะมีต้นทุนคงที่หรือว่าต้นทุนต่อหน่วยเนี่ยที่ต่ำเมื่อเทียบกับธุรกิจอื่นๆทั่วไปนะครับใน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 กลุ่มที่เป็นอุตสาหกรรมค้าปลีกละกันนะครับเช่นเราไม่จำเป็นจะต้องมีการพึ่งพิงตัวหน้าร้านเนี่ยมากนักนะครับแล้วก็ ตัว หนังสือของเราเนี่ยก็อยู่บนระบบออนไลน์ทั้งหมดนะครับ ก็จะสะท้อนไปที่ตัวอัตราการทำกำไรของเราด้วยเช่นกันนะครับก็จะเห็นได้ว่าอัตราการทำกำไรไม่ว่าจะเป็นตัว net margin เนี่ยก็จะอยู่ในระดับที่สูงกว่า ธุรกิจอื่นๆโดยทั่วไปด้วยครับ ต้องเรียนนะครับว่าการที่เราได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทางเครือ Central Retail นะครับหรือว่ากลุ่ม Central เนี่ย ได้ สร้าง synergy และก็มีประโยชน์กับเอื้อกันนะครับระหว่างเราและก็ทางเครือ Central Retail นะครับจะขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Shared Service ต่างๆนะครับที่ ทางเครือเซ็นทรัลรีเทลเนี่ยมีให้บริการนะครับเช่นงานหลังบ้านต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถบริหารค่าใช้จ่ายเนี่ยได้มีประสิทธิภาพที่มากขึ้น นอกเหนือไปจากนี้นะครับในด้านของการทำธุรกิจเองเนี่ยก็ช่วยขยายช่องทางขยายโอกาส การสร้างรายได้ให้เราด้วยนะครับจะขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับว่าเราเองเนี่ยนอกเหนือจาก Product หลักที่เป็น e-book นะครับเราเองเนี่ยยังมีการจำหน่ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในการอ่าน e-book นะครับเรียกว่า e-reader ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสินค้าที่จำหน่ายผ่านบริษัทย่อยของเราที่ชื่อบริษัท High Tech Interactive นะครับ เราเองเนี่ยหลังจากที่ได้มีการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทางกลุ่มเซ็นทรัลนะครับเราก็ได้มีการ สามารถกระจายช่องทางการจัดจำหน่ายตัว e-reader เนี่ยไปในร้านสาขาของ บี ทู เอส ที่มีอยู่กระจายอยู่ทั่วประเทศในทุกๆภาคของเมืองไทยเลยนะครับอันนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็น synergy ที่เกิดขึ้นร่วมกันนะครับ ตามปกตินะครับตามหลักเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะมีการกำหนดตัว silent period ของผู้ถือหุ้นเดิมนะครับหลังจากที่เข้า ไอ พี โอ ไปนะครับก็จะ lock up หุ้นเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะฮะแต่นอกเหนือไปจากนี้นะครับเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนนะครับว่าผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยก็ยังเชื่อมั่นและก็ยังอยู่กับทางบริษัทนะครับก็ได้มีการทำสัญญาระหว่างผู้ถือหุ้นกันเองด้วยนะครับที่จะ lock up ในการขายหุ้นตรงนี้ซึ่งก็จะเป็นเกณฑ์ที่ เข้มกว่าของตามหลักเกณฑ์มาตรฐานของตลาดด้วยนะครับ ด้วยการทำงานด้วยกลยุทธ์ของเราเนี่ยเราเรียกได้ว่าเราตั้งใจนะครับที่จะเป็นบริษัทที่ดีมีปัจจัยพื้นฐานที่ดี fundamental ที่ดีนะครับแล้วก็มีแผนงานที่จะช่วยสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนให้กับทางบริษัทนะฮะแล้วก็สร้างผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นได้อย่างยั่งยืนด้วยครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากอัปเดตข่าวคราวในแวดวงธุรกิจ หุ้น การลงทุน และบริษัทจดทะเบียนปังๆ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แชร์ทูเทรด ดอท คอม หรือจะเป็นช่องทาง ไลน์ แอด Fanpage Twitter YouTube ก็ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรายการดีๆ ที่เรานำมาอัปเดตกันค่ะ